ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ท่านทั้งหลายอย่ากลัวต่อบุญเลย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เราย่อมรู้ชัดผลแห่งบุญอันน่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ที่เราเสวยแล้วตลอดกาลนาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่า ผู้ใดพึงกล่าวถ้อยคำอันไม่ระคายหู อันให้รู้กัน ได้เป็นคำจริง เป็นเหตุไม่ทำร้ายใครๆให้ขัดใจ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ผู้ที่ได้ชื่อว่าพราหมณ์หรือผู้ประเสริฐนั้น ต้องมีถ้อยคำที่ประเสริฐเป็นถ้อยคำของชนชั้นสูงคือ พูดจาไพเราะเสนาะโสต ไม่ใช้วาจาเป็นหอกเป็นดาบ ทิ่มแทงใจคนอื่น ไม่พูดให้คนอื่นขุ่นเคืองใจ จนกลายเป็นความแค้น แต่ก็ต้องเป็นคำจริงด้วยซึ่งก็จะรวมไปถึงเป็นถ้อยคำสุภาพ ไม่เป็นคำหยาบคำด่า คำประชดประชัน คำเสียดสี กระทบกระเทียบ แดกดัน คำหยาบนั้นฟังก็ระคายหู แค่คิดถึงก็ระคายหู ที่ผ่านมาเราได้เข้าใจลักษณะของมุสาวาท รวมไปถึงคุณและโทษของการรักษาศีลกันเป็นอย่างดีแล้ว คำพูดที่ดูเหมือนเป็นคำหยาบ ใครฟังแล้วก็เคืองใจแต่พระบรมศาสดากลับตรัสว่าไม่เป็นพระรุสวาท ผู้ฟังก็ไม่ควรเก็บเข้ามาเป็นอารมณ์ เพราะเป็นคำพูดติดปากมาข้ามชาติของบุคคลนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันดีกว่า ในยุคสมัยของพระปทุมมุตมีกุลบุตรคนหนึ่งในกรุงหงสาวดี ขณะได้ฟังธรรมที่วัด ได้เห็นพระบรมศาสดา ทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลาย จึงปรารถนาตำแหน่งนั้น และก็มุ่งมั่นสั่งสมบุญในทุกรูปแบบ แม้จะทำบุญเอาไว้หลายอย่าง แต่ความปรารถนาเพียงหนึ่งเดียวของท่านไม่เคยเปลี่ยนไป ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกเรื่อยมา พอมาถึงยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านมาบังเกิดในครอบครัวพราหมณ์ในกรุงสาวัตถี มีนามว่าพระปิริทวัชชะ ต่อมาท่านได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดา ซึ่งเกิดศรัทธาออกบวชเป็นภิกษุ ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนาอยู่ไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันตผล ตามปกติแล้วเมื่อท่านพูดจากับใคร ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือกระทั่งเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน ท่านมักจะใช้ถ้อยคำร้องเรียกว่าเจ้าถ่อย ภิกษุปุถุชนฟังแล้วก็ไม่ชอบใจ จึงไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าคะ ธรรมดาพระอริยะไม่กล่าวคำหยาบ แต่ทำไมท่านปิรินทวัชชะจึงพูดจาหยาบคายพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธออย่ากล่าวโทษปิรินทวัชชะเลย วัชชะน่ะไม่ได้มีโทสะคิดร้ายต่อพวกเธอ วัชชะไม่ได้ร้องเรียกพวกเธอว่าคนถ่อย เพียงแต่คำที่พูดติดปากมาห้าร้อยชาติ เพราะเกิดในตระกูลพราหมณ์ บัดนี้วัชชะเป็นพระขีณาสพแล้ว ไม่มีจิตคิดร้ายต่อใครๆ พวกเธออย่าได้ถือสาในถ้อยคำของวัชชะเลยจริงอยู่ ถ้อยคำของพระอริยะทั้งหลาย แม้จะหยาบอยู่บ้าง ก็เชื่อบริสุทธิ์แท้ เพราะเจตนาไม่หยาบ ไม่เป็นบาปแม้แต่น้อย ครั้นภิกษุสงฆ์ได้รับคำชี้แจงจากพระบรมศาสดา ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ใส่ใจในคำพูดของท่านอีกเลย ท่านปิรินทวัชชะนี้ ท่านมีประวัติการสร้างบารมีที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ ก่อนหน้าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราจะอุบัติขึ้นพระเถระได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิทรงใช้มหาชนตั้งอยู่ในศีลห้า ไม่มีการดื่มน้ำเมา ทุกคนมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนบริบูรณ์ พระองค์ทรงแนะนำให้มหาชนทำกุศลจิตจนตลอดชีวิต ทำให้มนุษย์ในยุคนั้นไปเกิดในสวรรค์กันมากมาย แม้ตัวท่านเองก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติเป็นเวลายาวนาน ครั้นมาถึงสมัยพุทธกาลก็มาเกิดเป็นมนุษย์ และสามารถทำพระนิพพานให้แจ้งได้แล้ว เราเทวดาที่บังเกิดในสวรรค์ทั้งหกชั้น ซึ่งเคยเกิดเป็นบริวารของท่าน ตรวจดูสมบัติของตนเองในเทวโลกก็ปลื้มใจว่า ทิพยสมบัติที่ได้มาทั้งหมดนี้ เพราะอาศัยพระเจ้าจักรพรรดิ ยิ่งรู้ว่าขณะนี้น่ะ พระเจ้าจักรพรรดิผู้เคยเป็นเหนือหัว บัดนี้ได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยิ่งปลื้มปิติยินดีและเมื่อลงจากเทวโลกมานมัสการพระเถระทั้งเช้าทั้งเย็นเป็นประจำทุกวันไม่เคยขาด ฉะนั้นต่อมาท่านจะได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้เป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาทั้งหลาย วันหนึ่งพระเถระเข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชพฤกษ์ได้พบกับชายคนหนึ่งกำลังนำดีปลีเต็มถาดเข้าไปในเมือง จึงถามว่าเจ้าถ่อยในภาชนะของแกน่ะมีอะไรชายคนนี้คิดว่าสมณะรูปนี้กล่าวคำหยาบกับเราแต่เช้าแล้วก็ควรกล่าวคำนี้เหมาะสมแก่สมณะรูปนี้บ้าง จึงตอบไปว่าในภาชนะของผมก็มีขี้หนูสิท่าน พระเถระก็พูดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างที่เจ้าว่านั่นแหละ เมื่อพระเถระเดินถอยหลัง ดีปลีก็กลายเป็นขี้หนูไปหมด ชายคนนั้นตกใจมาก แต่ยังไม่มั่นใจว่าดีปลีเหล่านี้กลายเป็นขี้หนูจริงหรือเปล่า ลองเอามือบี้ดูรู้ว่าเป็นขี้หนูจริง จึงตกใจแล้วก็เสียใจมาก และทำให้พลอยคิดถึงดีปลีที่มีอยู่เต็มเกวียนว่าดีปลีเป็นขี้หนูเฉพาะในถาดนี้หรือว่าในเกวียนก็เป็นขี้หนูด้วย เขารีบวิ่งไปตรวจดูก็พบว่าดีปลีในเกวียนทั้งหมดก็เป็นอย่างที่คิด จึงคิดทบทวนดูว่านี่คงไม่ใช่การกระทำของใครอื่น ต้องเป็นการกระทำของภิกษุรูปนั้นแน่ ทำให้ดีปลีของเขาต้องกลายเป็นขี้หนูทั้งหมด จึงออกตามหาพระเถระตามสถานที่ต่างๆ เดินตามหาทั้งวันก็ไม่พบ กระทั่งมีอุบาสกท่านหนึ่งเข้าไปถามถึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็ได้บอกลักษณะหน้าตาและกิริยาท่าทาง รวมไปถึงคำพูดอันเป็นเอกลักษณ์ของพระเถระให้อุบาสกฟัง เมื่ออุบาสกฟังจบก็สรุปได้ทันทีว่า พระเถระที่ชายคนนี้เจอต้องเป็นพระปรินทวัชชะเถระอย่างแน่นอน ด้วยความสงสารจึงปลอบใจว่าอย่ากังวลไปเลยพระเถระรูปนี้เป็นผู้เปลี่ยนไปด้วยเมตตาไม่เคยคิดประทุษร้ายใครหรอก เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้ท่านนำดีปลีที่กลายเป็นขี้หนูทั้งหมดไปยืนข้างหน้าพระเถระ เมื่อพระเถระกล่าวว่านั่นอะไรล่ะ ก็จงบอกว่าดีปลี หากพระเถระกล่าวอย่างไรก็จะเป็นอย่างที่ท่านพูดทุกอย่าง เพราะท่านเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ชายคนนั้นก็ดีใจมากที่ตนเองพอจะมีความหวังอยู่บ้าง จึงรีบออกตามหาเมื่อพบพระเถระแล้วก็ทำตามที่อุบาสกแนะนำทุกอย่าง จึงได้ดีปลีกลับมาดังเดิม ทำให้เขาดีใจเป็นอย่างมาก จึงก้มลงกราบขอขมาโทษที่ได้กล่าวล่วงเกินเพราะความไม่รู้ จากนั้นก็ขอยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต นี่ก็คือตัวอย่างของคำหยาบที่ไม่ควรถือเอาเป็นประมาณ ไม่ควรใส่ใจ เพราะใจของพระอรหันต์นั้นสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ มีความผ่องใสเป็นปกติ ท่านเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้ว สิ่งที่ท่านพูดเป็นเพียงความเคยชินที่ติดมาข้ามชาติ แม้การกระทำและรูปลักษณ์ภายนอกอาจไม่สมบูรณ์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ใครเสียหาย นี่ก็เป็นเรื่องของพระอรหันต์ที่เราควรศึกษาเอาไว้ ทีนี้สำหรับพวกเราผู้กำลังสร้างบารมีกันอยู่นี้ เป้าหมายปลายทางยังยาวไกล ถ้อยคำใดที่สามารถ ยกใจผู้ฟังให้สูงขึ้น และสามารถโน้มน้าวใจเขาให้เข้าสู่กระแสธรรม ต้องรู้จักสรรหามาพูด จิตใจที่งดงามอย่างเดียวยังไม่พอ ต้องมีปิยวาจา มีวาจาเป็นสุภาษิต เพื่อพิชิตใจผู้ฟัง ให้เขาเต็มใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติตาม มาเข้าถึงพระจะได้ช่วยกันนำพามนุษย์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ในสังสารวัฏไปสู่สุดแห่งธรรมกันทุกๆคน เราจะเห็นได้ว่าพระอรหันต์ปิลินทวัชชะนี้ ท่านมีอนุสัยสัญญาที่ส่งเสริมให้ผู้คนตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า ดังนั้นการที่จะใช้คำพูดเหน็บแนมกระแนะกระแหนผู้อื่นจึงไม่มีในท่าน เมื่อไม่มีในท่านแล้ว ท่านแสดงธรรมด้วยคำพูดใดๆ ย่อมเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย และพาให้ผู้คนตื่นรู้จากคำพูดที่เป็นคำถ่อยของพระเถระผู้นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขจากใจที่ตื่นรู้ และยิ่งใหญ่ เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้จิตวิญญาณที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ด้วยนะคะ บันทึกเสียงโดยแม่ครูน้อยเทวดาประจำตัว แม่ครูน้อยประตูธรรมห้าหนเหนือ ครูผู้ถ่ายทอดพุทธศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ทางจิต ครูผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกายใน กายทิพย์กายแสงกว่า แปดร้อย ชีวิต เจริญสุขเจริญธรรม มีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคน